สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ชื่นมาไกล มาเที่ยวมาเชียงราย เสื้อผ้าก็ไม่ได้เตรียมมาเหมือนเคย วันนี้คงต้องมาหาซื้อเอาแถวนี้ ที่นี่คือตลาดไนท์บาซาร์นะคะ อยู่ที่เอ่อเชียงรายนี่แหละโหเสื้อผ้าสวยมาก เดี๋ยวถามแม่ค้าคนนะว่าเขาขายกันยังไง เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ค้าเปล่าคะ
ค่ะ
เออขออนุญาตเข้าชมแล้วก็ถามราคาและถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ
ทำสบายเลยค่ะ
ค่ะเออแนะนำตัวก่อน เราชื่อ
อ่าชื่ออ่าคุณรจนาค่ะ เป็นเจ้าของร้านร้านนี้นะคะ อยู่ที่ไนท์บาซ่าเชียงรายนะคะ อยู่ตรงอ่าหน้าลานกลางเวียงค่ะ
ลานกลางเวียงค่ะเข้ามาจากถนนใหญ่เยอะไหมคะ
ลานกลางเวียงค่ะ อ่าไม่เยอะ
ไม่เยอะเนาะเดินเดินแป๊บเดียวเดินแป๊บเดียว
อ่าอยู่ใกล้ๆเลย อยู่ติดกับอ่าขนส่ง
ขนส่ง
ที่หนึ่ง
ขนส่งที่หนึ่งค่ะ ก็ถามคนแถวนี้ว่าไนท์บาซ่าอยู่ไหนมาเลย ร้านนี้เป็นร้านผ้าไทยออลืมแนะนำเออชื่อแม่ชื่นนะคะ ชื่อแม่ชื่นเจ้าของช่อง
ค่ะ
YouTube แล้วก็วันนี้มาไม่มีเสื้อผ้าชุดเชียงรายเลยแนะนำให้สักตัวหนึ่งค่ะ เอาตัวไหนดีคะ
อ่าแบบนี้ไหมคะ
ตัวไหนดี
แบบนี้ค่ะ เย็บเองค่ะ
เย็บเองเลย
เป็นใช่เย็บเองเป็นแต่งแต่งลายเองนะคะ แบบนี้สวยนะคะ นิ่มไม่แข็งด้วย
โอ้ยนี่ผ้าอะไรอ่ะ
สวยค่ะ
ผ้าผ้าอะไรเนี่ย
ผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายดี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 
ผ้าฝ้ายมันมีลายเดินเส้นอยู่ในตัวนะคะ
สวยสวยสวย free size เหรอคะ
ก็ ราคากันเองด้วยเป็นอันนี้จะเย็บเป็นสองไซส์ไซส์สี่สิบสองกับสี่สิบสี่ค่ะ
แล้วแม่ชื่นใส่เบอร์ไหนอ่ะ
อ่าน่าจะสี่สิบสองค่ะ
สี่สองนะ
ใส่ปล่อยๆนะคะ
ตัวตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
อันนี้ขายอยู่ราคาสองเก้าเก้านะคะ แต่ว่าถ้าซื้อสองตัวขึ้นไปก็เดี๋ยวจะลดนิดนึงค่ะ
หรอ ลดนิดนึง
ลดอ่าอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบค่ะ
อ่ะทดไว้หนึ่งตัว เดี๋ยวขอไปดูข้างในต่อ ไปดูข้างในต่อมา
ค่ะ
มีกางเกงไหมคะกางเกง
อ่าแบบนี้ก็สวยนะคะ
โอ้สวยจังผ้าฝ้าย
ใส่ใส่เที่ยวก็ได้ไปวัดผ้าผ้าฝ้ายค่ะผ้าฝ้ายพิมพ์ลาย
ผ้าฝ้ายไหม ผ้าฝ้าย ทำที่ไหนอะคะ
ทำที่นี่
ที่นี่ที่ไหน
เชียงรายค่ะ
<laughs> เชียงรายอ่ะดูผ้าผ้าสวยผ้าสวย
มีกระเป๋าอยู่ข้างในด้วยนะคะ ของเราจะเย็บติดเวลานั่ง
เอาไว้ใส่อะไรอ่ะ
อันนี้ตัวนี้ก็จะไม่แบะออกค่ะ
อืม ตัวเท่าไหร่นี่เห็นป้ายด้วย
อ่าราคาตามนี้แต่ช่วงโควิดนะคะ ถ้าใครเอ็นดูสนใจก็จะลดพิเศษหน่อย
อ่ะลดมาเลย
สองร้อยยี่สิบถ้าซื้อสองตัวก็สี่ร้อยนะคะ
อ่า เหลือตัวละสองร้อย
ค่ะถ้าสองตัวขึ้นไปค่ะ
ตายแล้วนี่ เพื่อนเพื่อนอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
ทำไงดี เพราะว่าอยู่กรุงเทพ
ติดต่อมาที่เบอร์
อ่ะติดต่อที่ไหนที่ไหนมีมีนามบัตรไหม
อ่า มีค่ะตรงนี้
อ่ะมามาดูหน่อยมาดูหน่อย
อ่า
มาขอดูขอดู
โอเค
นี่ ร้านนี้ร้านนี้ เพื่อนๆมานะ เพื่อนๆมานะ แม่ค้าบอกว่าช่วงนี้เซลล์เซลล์ส่งฟรีไหมส่งฟรีไหม
ค่ะ อ่า ถ้าซื้อสองตัวขึ้นไปก็ส่งฟรีค่ะ
สองตัวขึ้นไปส่งฟรี
ค่ะ
อ่ะเรามาทบทวนก่อน ตัวนี้ถ้าซื้อตัวเดียว
ตัวเดียวสองร้อยห้าสิบ
มีราคาส่ง
อ่า ถ้าซื้อสองตัวขึ้นไปก็ตัวละสองร้อยค่ะ
และก็ส่งฟรีด้วย
ส่งฟรี แต่ตัวเดียวนี่ต้องจ่ายค่าส่งด้วยนะคะ
เออ
ค่ะ
ซื้อเป็นคู่ ซื้อเป็นคู่
ค่ะ
ได้ราคาดี ส่งฟรี อุ้ยสุดยอด สุดยอด
ค่ะ
จริงๆ อยากได้ชุดที่มันเป็นแบบว่ามีสัญลักษณ์ของความเป็นเชียงราย เชียงราย ภูเขา ภูเขา
อ๋อเหรอ
ตรงไหนดี ตรงไหนดี นี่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 เจอแล้ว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 
อันนี้
นี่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 ภูเขาภูเขาเลย สวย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  สวยเลย สวยเลย
อันนี้ค่ะ
ตัวเท่าไหร่
เดี๋ยวแม่ค้า
ตัวเท่าไหร่ มีไหมคะ มีตัวให้ดูไหมมาคลี่สักตัวหนึ่ง
มี ตัวนี้ให้ดูค่ะ
ไหนไหนมานี่แม่ชื่นช่วย
อันนี้
น่ารักไหมน่ารักไหม
ค่ะดู
เป๊ะ เป๊ะเลย
อันนี้มัดข้างหลังได้แล้วมี
เอามัดมัดเลยมัดเลยเอามัดเลยมัดเลย
มีกระเป๋าสองข้างด้วยนะคะ
<laughs> พอดีเลยนะเอามัดเลยมัดเลย
มีแบบสั้นแบบนี้แล้วก็ถ้ายาวกว่านี้ก็มีค่ะ
อุ้ยขายเก่งไหมคะขายเก่งโอ้ยสวยตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
อันนี้เป็นลายผ้าทอด้วยนะคะ
ตัวเท่าไหร่
อันนี้ตัวสั้นแบบนี้ประมาณสองเก้าเก้าแล้วมีตัวยาว
ไม่ต้องประมาณนะลดลดเลยลดเลยลดเลย
อ่าลดสองร้อยแปดสิบ
ตัวละแปดสิบนี่ ถ้าสมมุติว่าอยู่กรุงเทพ
ถ้า อ่า
ก็มีค่าส่ง
จ้ะ
แล้วถ้าไม่อยากเสียค่าส่ง
ถ้าเอาถ้าเอาสองตัวขึ้นไปก็ตัวละสองร้อยแปดสิบไม่มีค่าส่ง
แปลว่า แปลว่าถ้าเราซื้อสองตัวเนี่ย เราจะประหยัดค่าส่งเลย
ใช่
เอ้ย ด
ราคาก็ลดต่ำกว่าหน้าร้านด้วย
ี ลดตามเหมือนเหมือนเป็นราคาส่งเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
หนึ่งได้ราคาส่งสองส่งฟรี อุ้ยน่าสนใจมาก อ่ะถอดเลยเอาตัวนี้เลยค่ะผูกผูกแกะแกะ
สวยค่ะ ค่ะ
เอาตัวนี้แล้วเอาตัวไหนตัวหนึ่งดี เอาตัวไหนตัวหนึ่งดี
อีกตัวหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแบบนี้
โอ้โห
สไตล์
มีสิ้นด้วย
เอาแบบ
สวยงาม
แบบนี้ไหม
เอาไหมคะหามาเลย
อันนี้ อันนี้สวยนี่เขากำลังฮิตเขากำลังฮิต
<laughs> ด้านไหนด้านหน้า ด้านนี้ด้านหน้า
นี่ด้านหน้ามีตุ้ม แบบนี้ค่ะ
อุ้ยน่ารัก มีตุ้มด้วย
ค่ะ
อันนี้คือทำมือไหมหรือว่ายังไง
ใช่
พิมพ์ตัดที่ไหนเนี่ย
อันนี้ตัดที่นี่ค่ะ
ที่เชียงรายเลยแม่ค้าสั่งตัดเองเลย
ใช่ค่ะ สั่งตัดเองเลย
โอ้โห สุดยอดมากสวยเนาะ
สวย
สวยเนาะ อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
ไข่ร้อยเก้าเก้าแต่ถ้าเอาสองตัวขึ้นไปนี่ตัวละร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบและฟรีค่าส่ง
ส่งค่ะ
คนกรุงเทพ คนต่างจังหวัด ถ้าไม่มีเวลามาเชียงราย โทรหาแม่ค้า นี่เรา
อ่าเบอร์โทร
ค่ะ เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่เอาอีกทีเอาอีกที
อ่ะ
เนาะ โทรหาแม่ค้าเองนะคะ
ใช่ค่ะ
แม่ค้าคือคุณรจนา เรามาเจอกันตรงนี้ เราก็จะมาซื้อของกันตรงนี้
<laughs>
จริงๆเอ่อแม่ชื่นไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ ก็คือมาอุดหนุนมาอุดหนุนเพราะเราเอ่อช่วงนี้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ช่วงนี้ได้ข่าวว่าโควิดเนาะ
เงียบมาก
แต่ว่า มาไม่ถึงเราก็มาทางโทรศัพท์ แล้วเขาก็ส่งให้ฟรี อุ้ยดี ดีจังเลย ดีมากๆ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ทีนี้แม่ค้าบอกว่าอะไรนะ เอ่อ ร้านอยู่ตรงไนท์บาซาร์
ค่ะ ไนท์บาซ่า
ใช่ไหมคะ ไนท์บาซาร์
ติดกับขนส่งเก่าขนส่งที่หนึ่ง
เอ่อ ถ้ามาเองก็มาที่นี่เนาะ
ค่ะ
สรุปแบบนั้นแล้วกันแล้วก็ที่สำคัญคือช่วงนี้โปรโมชั่นส่งฟรีหมดเขตไหมหมดเขตส่งฟรีไหม
ค่ะค่ะ อ่ายังยังไม่หมดค่ะ
เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างน้อยๆก็ปีนี้ทั้งปีแหละ
<laughs> อ่าขอบคุณค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวขอเลือกเสื้อผ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเดินไปหาอะไรทานแถวนี้หน่อยแนะนำขนมหน่อยแถวนี้มีขนมทานไหม
อ่า ขนมบัวลอยบัวลอยอยู่ข้างหน้านะคะ
มีใช่ไหม
มี
ดังเลยใช่ไหม
ดังเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปรับประทานขนมบัวลอยนะ ขอบคุณแม่ค้ามากค่ะ สวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีกล้องด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีกล้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ